คนที่เกิดราศีลัคนาราศีมิถุนนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับถือว่าคนที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้ครับภาพรวมนะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะดีครับเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์นะครับมีดาวศุภเคราะห์นะครับเรียกว่าดาวแห่งความสำเร็จครับโคจรอยู่ที่จุดเกิดของท่านณขณะนี้นะครับซึ่งเขาเรียกว่าดาวตัวแทนเรื่องของปัญญานะความเฉลียวฉลาดดาวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับโคจรอยู่ที่ลัคนาราศีมิถุนครับซึ่งถ้าทายในช่วงครึ่งปีหลังดาวดวงนี้เนี่ยก็อยู่ยาวเลยจนถึงครึ่งปีหลังของท่านนะครับมีปัญหานะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเกื้อกูลมีคนคอยอะไร support เกื้อกูลไหมมีอย่างแน่นอนครับนะจังหวะตอนนี้ต้องการในเรื่องของความสำเร็จนะครับก็มีเกณฑ์เรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นอยากที่จะนะ ลืมตาอ้าปากณจังหวะตรงนี้ลืมตาอ้าปากได้ไหมได้นะถึงเศรษฐกิจนะในประเทศนั้นจะมีปัญหาแต่คุณจะเป็นคนคนหนึ่งถ้าตั้งใจแล้วปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะสวนทางด้วยความขยันความตั้งใจของท่านและฟ้าเปิดนะวาสนาเปิดอีก 20% เนี่ยนะรวมเป็นกับดวงคุณเนี่ยอีก 80% ที่คุณกระทำเนี่ยนะรับรองว่าชีวิตณขณะนี้ออกมา perfect อย่างแน่นอนนะตรงนี้อาจารย์ขอการันตีเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดคือว่าอะไร ดาวประจำตัวเนี่ยเขาเรียกดาวพุธ เจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธฝีปากลวดลายเรื่องของคำพูดการเจรจาของท่านมีวาทศิลป์ที่ดีนะอารมณ์แบบสาลิกาอยู่บนลิ้นเนี่ยนะช่างพูดช่างเจรจาช่างต่อรองนะพูดคุยแล้วเป็นผลนะเกิดสำลิดผลในทุกๆเรื่องนะครับขอแค่ต้อง เรียนรู้ ขอแค่มีความรู้สิ่งนั้น แบบแน่นและไปพูดคุยติดต่อเจรจามันมีเกณฑ์ที่จะอะไรประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องยากก็กลับกลายเป็นเรื่องง่ายในช่วงปัจจุบันนี้นะครับและเรามองโดยภาพรวมเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยดาวเกี่ยวกับงานนะโคจรมาทับตัวของท่านเองอารมณ์แบบแปลง่ายๆก็เหมือนกับว่าอยู่เฉยๆนะหนูเปล่านะเข้ามาเองอย่างเงี้ยนะมันมีงานวิ่งเข้ามาหานะครับนั่งอยู่เฉยๆปุ๊บเฮ้ยไปช่วยกันหน่อยสิไปงานนี้หน่อยสินะหรือแปลว่ามีคนไว้ใจคุณเจ้านายไว้ใจคุณลูกน้องไว้ใจคุณคู่ค้าคู่ขายไว้ใจคุณในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะแปลว่ามีอะไรที่ประเดประดังเข้ามาเยอะนะช่วงระยะเวลานี้ถือว่าเป็นมุมที่ดีแต่ข้อเสียก็มีก็คือว่าบางที เวลาคนเรามันมีทั้งหมดเท่ากันนะฮะชีวิต 24 ชั่วโมงนะฮะบางคนเข้ามาปุ๊บอ่ะทำกันหน่อยช่วยกันหน่อย พอช่วยคนนี้เสร็จคนนี้อีกคนนึงเข้ามาปุ๊บ มันไม่พอไงเวลาเราไม่พอก็อาจจะมีปัญหาอะไรแนวๆแบบนี้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกคนที่จะลุยด้วยคุยด้วยทำงานด้วยนะครับคนอื่นก็อย่าไปน้อยใจแล้วกันถ้าใครผ่านมาดูลัคนาราศีนี้เนี่ยเพราะดวงอะไรเนี้ยดวงแบบเนี้ยมันเป็นแบบนี้ในทางที่ดีอะนะ ก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าเกณฑ์เรื่องของการประสบความสำเร็จโอเคอยู่แต่อาจจะเซ็งๆหน่อยที่ต้องปฏิเสธคนเยอะนิดนึงในช่วงปัจจุบันนี้บางทีก็เป็นได้มิตรบางทีก็อาจจะมีศัตรูเพิ่มด้วยก็ได้เพราะปฏิเสธเข้าไปเช่นเดียวกันนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองเรื่องของภาพรวมนะฮะครึ่งปีหลังเรื่องของการเงินเนี่ยมันแจ่มๆหรือเปล่า จากดวงแล้วเนี่ย ดาวเกี่ยวกับเงินทองของท่านนะครับมีช่องทางที่จะมีรายได้เข้ามาคึกคักนะฮะดาวประจำตัวตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะต้นครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ ภาษาหมอดูเขาเรียกว่าตนุกระดุมพระนะตนุแปลว่าตัวเรากระดุมพระแปลว่าการเงินตัวเราเองนั้นถ้าเราจดจ่อที่อยากที่จะมีรายได้เช่นเราตั้งความหวังว่าจะมีเงินเท่านี้นะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะจากความสามารถของท่านอยากมีเงินเก็บเท่านี้อยากที่จะมีทองใส่นะอยากจะมีรถมีบ้านนะครับเป็นเรื่องของการวางแผนซึ่งคุณสามารถที่จะนะเริ่มต้นสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินการทองได้ในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะเมื่อมีความมุ่งมั่นปุ๊บนะสร้างว่าอยากมีนี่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 และเราลงมือทำได้ตามใจปรารถนาแน่นอนอาจารย์ขอการันตีตามนี้นะครับเรื่องของนะฮะ ความรักก็เช่นเดียวกัน อยู่เฉยๆหนูเปล่านะเข้ามาเองมีความรักมีคู่ครองเข้ามาสำหรับคนที่เป็นโสดแต่อาจจะได้คู่ครองที่อายุมากกว่าได้หรือมีภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ได้ในช่วงปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือภาพรวมของท่านนะฮะถือว่าดีอยากมีลูกมีหลานสืบสกุลก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ในช่วงครึ่งปีหลังเช่นเดียวกันควบผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้นี้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ